สวัสดีค่ะ วันนี้เซลพลอยปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ จะมารีวิว ISUZU D-MAX บรรทุก 5 ตัน ปี 2020 นะคะ เครื่อง 3,000 เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีฝ่าค่ะสำหรับคันนี้นะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นโฉมใหม่แล้วนะคะ ลูกค้าได้เป็นโฉมพิษโลกนะคะคันนี้มีไฟตัดหมอกแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวป้ายทะเบียนเราจะเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพนะคะ เลขก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะคะ อันนี้ล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะคะล้อแม็กเลือกได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีลายให้เลือกใส่ยางให้ใหม่เลย คันนี้ก็จะเป็นเครื่อง 3,000 นะคะ เป็นกระทะเพลาลอย นี่ค่ะ มีคอกแซมเลสแล้วให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้า ส่วนของด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างกันนะคะ นี่เพลาลอยพร้อมวิ่งงานเลยนะคะ จดลงลักษณะสำเนาให้เรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ปี 2020 ภายในก็จะเป็นตัวระบบไฟฟ้าแล้วนะคะ นี่ค่ะลูกค้าเบาะหนังสีดำนะคะ คันนี้ก็จะเป็นตัว 6 เกียร์แอร์แบ็กนิรภัยคู่หน้านะคะคันนี้วิทยุ CD MP3 มีพร้อมเลยนะคะโหแอร์แรงมากนะคะ คันนี้เลขไมล์ก็อยู่ประมาณ 25,000 นะคะ ลูกค้า นี่ค่ะเบาะก็นั่งได้ด้านข้างๆ 2 คนเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ รถบรรทุก 5 ตันปีใหม่นะคะ ISUZU D-MAX เครื่อง 3,000 นะคะเพลาลอยบรรทุก 5 ตันนะคะ คันนี้ราคาเพียง 649,000 บาทนะคะ คนซื้อเครดิตดีนะคะ ใช้เงินออกรถประมาณ 20,000 บาทนะคะ จะผ่อนประมาณ 12,000 นะคะ 7 ปี84 งวดนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามพลอยได้เลยนะคะ คลิปต่อไปพลอยจะนำเสนอรีวิวคันไหนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ